ไม่บอกจะรู้ไหมว่านี่เป็นบุฟเฟ่ต์โรงแรมนี่อย่างกับยกร้านซีฟู้ดมาไว้ที่นี่เลยอะมีเมนูซีฟู้ดพิเศษให้เลือกกินได้อีกคนละ 3 เมนูในไลน์บุฟเฟ่ต์พอชั่นใหญ่ๆกินได้แบบนี้เลยเอาไหมอะรู้ยังว่าทั้งหมดนี้แค่คนละ 765เนตวันนี้เรามาที่ห้องอาหาร The Map โรงแรมมีสไตล์มิวเซียมดูการตกแต่งก็สมชื่อแล้วว่ามีสไตล์จริงๆ เลือกกินเป็นตัวโปรของ Hungry Half Seafood Buffet จะเป็นมื้อดินเนอร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ 6 โมงถึง 3 ทุ่มบอกเลยว่าที่นี่เขาเน้นซีฟู้ดหนักมาก station ซีฟู้ด on ice คืออลังการสุดๆ ครบทั้งกุ้งกั้งหอยปู กุ้งดองซีอิ๊วก็ยังมี หรือจะเป็นกุ้งเผาก็คีบเองได้เลยไม่อั้นปลาหมึกย่างหอยเผางี้ ต่อมาจะเป็น Japanese station ที่ว้าวไม่แพ้กันซาชิมิซูชิมาแบบจัดเต็ม เราชอบที่เขามีแซลมอนดองให้ด้วยอะแกอร่อยมาก แล้วขนมจีนนี่ก็เป็นซีฟู้ดนะมีทั้งน้ำยาปูแล้วก็น้ำยาแซลมอนรสชาติเขาเข้มข้นเลยอะเมนูเส้นโซนยุโรปก็มีนะพาสต้าเลือกเส้นเลือกเมนูเองได้เลยเป็น live station ซึ่งมันไม่ได้มีแค่นั้นมันมีจานร้อนให้ DIY เองได้ด้วยแกจะมีผักสดให้เลือกเองปรุงพริกกระเทียมแล้วก็เลือกเนื้อสัตว์เขาก็จะผัดออกมาให้เป็นหน้าตาแบบนี้เลย กับข้าวอื่นใดก็มีอีกเพียบเมนูน่ากินทั้งนั้นเลยอะกระเพาะปลาที่นี่เขาก็อร่อยนะซุปทรัฟเฟิลก็มีส่วนของหวานหลักๆแนะนำตรงนี้เลยแกลอดช่องน้ำกะทิน้ำแข็งใสใส่ท็อปปิ้งตามที่อยากกินได้เลย แนะนำเติมไอศครีมเผือกเพิ่มไปหน่อยดีอะหรือใครจะกินแต่ไอศครีมก็ได้ จริงๆของหวานจะมีอีกฝั่งนึงด้วยนะ ก็จะมีพวกขนมไทยผลไม้พุดดิ้งต่างๆใดๆที่พูดมาทั้งหมดนี้แค่คนละ 765 จริงๆไปจะต้องจองก่อนเท่านั้นนะจิ้มที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์แล้วเลือกวันเวลาที่สะดวกได้เลย